สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการ HYPER PIXEL นะครับ ตอนนี้ที่อยู่ข้างหลังผมนี้นะครับคือการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดซึ่งเป็นรถไฟฟ้านะครับของทางค่ายที่มีชื่อว่า Volvo นะครับซึ่งเมื่อสักครู่นี้เนี่ยทางผู้บริหารเพิ่งจะลงจากเวทีไปนะครับ วันนี้จะมีการเปิดตัวนะครับเจ้าตัวรถยนต์ซีรีส์ใหม่ของเขาก็คือ CX30 นะครับซึ่งเป็นรถรุ่นที่มีการลดสเปคลงมาจากรุ่นพี่อย่างเจ้าตัว CX40 นะครับซึ่งคราวนี้เนี่ยเจ้าตัวรถคันนี้มาพร้อมกับฟังก์ชัน และก็ระบบเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ทันสมัยนะครับในขนาดรถที่มีขนาดเล็กลง และก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยเจ้ารถคันนี้ยังมาพร้อมกับในราคาที่สามารถจับต้องได้นะครับซึ่งเขามีด้วยกันทั้งหมดถึง 3 รุ่นนะครับในราคารุ่นที่มีอยู่ที่ 1.59 ล้านบาท รวมไปถึง 1.79 ล้านบาท แล้วก็ 1.89 ล้านบาท ซึ่งความแตกต่างก็จะมีทั้งเรื่องของสมรรถนะและกำลังนะครับซึ่งเขาจะมีรุ่นแรกที่เป็นตัวปฐมฤกษ์เนี่ยเป็นรุ่นของตัว Single Core Motor นั่นเองครับซึ่งรุ่นนี้จะมีมอเตอร์ตัวเดียวนะครับสามารถใช้แรงม้าได้สูงถึง 272 แรงม้านะครับโดยที่แบตเตอรี่ของเขาทุกรุ่นจะอยู่ที่ 69 กิโลวัตต์อาวนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดรอบๆของตัวรถกันนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูซิว่าเจ้าตัวรถคันนี้ของ Volvo น่าสนใจอย่างไร มาดูกันดีกว่าครับ และตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราอยู่บริเวณด้านหน้าของเจ้าตัวรถ Volvo CX30 ซึ่งเห็นว่าโฉมด้านหน้าเขาค่อนข้างดูล้ำแล้วก็ทันสมัยมากๆนะครับตามสไตล์รถ Volvo ซึ่งต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าเขามีด้วยกันทั้งหมดหลายสีมากๆนะครับเขามีด้วยกันทั้งหมด 5 สีนะครับเริ่มมาจากที่สีเทานะครับมีชื่อว่า Vapor Grey นะครับแล้วก็มีเจ้าตัวสีดำเป็น Onyx Black นะครับแล้วก็มีตัวสีออกเหลืองๆมัสตาร์ดนะครับเรียกว่า Moss Yellow แล้วก็มีเจ้าตัวสีออก เทาๆเงินๆนะครับออกแนว crystal white แล้วก็สีนี้ที่เราเห็นนะครับนี่คือ Cloud Blue ซึ่ง Cloud Blue เนี่ยตัวนี้จะออกเป็นสีออกฟ้าๆพาสเทลนะสีสวยมาก พอได้กับรูปทรงกระจังหน้าแบบตันแบบที่เป็นดิจิตอลแล้วก็มีไฟแบบ LED ที่มันเป็นลักษณะเหมือนเป็นแถบยาวเนี่ยยิ่งดูล้ำแล้วก็ทันสมัยมากๆนะครับบริเวณด้านหน้าจะมีเรดาร์แล้วก็มีเซ็นเซอร์ที่เห็นอยู่ตรงใต้โลโก้ของ Volvo นะครับอันนี้ก็ดูทันสมัยมากๆในขณะเดียวกันเนี่ยเจ้าตัวรุ่นนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 รุ่นที่จัดจำหน่ายในไทยนะครับตัวที่เห็นด้านหลังอาจจะยังไม่ใช่สเปคของประเทศไทย 100% แต่เดี๋ยวตัวจัดจำหน่ายจริงจะมีทั้งหมด 3 รุ่น ซึ่งอย่างที่บอกนะครับคอนเซปต์หลักๆก็จะมีรุ่นที่เป็นมอเตอร์แบบแกนเดี่ยวกับมอเตอร์แบบคู่นั่นเองครับซึ่งความแรงของเจ้าสองตัวนี้จะใช้พลังแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ 69 กิโลวัตต์อาวเป็นหลักนะครับในขณะเดียวกันในเรื่องของแรงม้าเนี่ยถ้าเป็นรุ่น 1 แกนจะอยู่ที่ 272 แรงม้านะครับแล้วก็สามารถวิ่งจากการชาร์จ 1 ครั้งที่ประมาณ 480 กิโลเมตรนั่นเองครับในขณะเดียวกันเจ้ารุ่นที่ 2 ที่ 3 ที่ถัดมาจะมีความแรงมากขึ้น ก็คือเป็นรุ่นที่ใช้ระบบพลังงานจากมอเตอร์คู่นั่นเองครับเพราะเป็นระบบมอเตอร์คู่เนี่ยตัวนี้จะใช้แรงม้าอยู่ที่ประมาณ 400 กว่านั่นเองครับแล้วก็สามารถวิ่งที่ระยะทาง 480 กิโลเมตรได้ โดยที่เขาเนี่ยสามารถวิ่งที่ 0 ถึง 100 เพียง 3.6 วินาทีเท่านั้นนะครับนอกจากนั้นเนี่ยเจ้าตัวนี้ก็ยังสามารถชาร์จไฟได้ที่ 26.5 นาทีนะครับจาก 10 ถึง 80% ของการชาร์จนั่นเองก็ถือว่าชาร์จค่อนข้างเร็วนะครับถ้าใช้ในระบบการชาร์จแบบ DC นั่นเองครับซึ่งเป็น fast charge ด้วยนะในขณะเดียวกันตัวนี้ยังรองรับทั้ง AC แล้วก็ DC สามารถใช้ได้ถึง 2 ระบบนะครับด้านในของตัวผ้าเนี่ยก็มีการกุแล้วก็มีการประดับในเรื่องของตัวเบาะหรือรูปแบบของการตกแต่งภายในมีให้เลือกถึง 3 รูปแบบเลยนะครับซึ่งในรูปแบบของเขาเนี่ยก็จะมีมาตั้งแต่ในส่วนของผ้าที่เป็นแบบสไตล์ breeze นะครับแล้วก็แบบ mist แล้วก็ indigo ซึ่งความแตกต่างก็จะเป็นเรื่องของ texture ลวดลายของเนื้อผ้ารูปแบบความสัมผัสที่คุณสามารถเลือกได้ตัวเองครับซึ่งถือว่าให้ detail มาค่อนข้างเยอะนอกจากนั้นนะครับเจ้าตัวนี้ก็ยังมีการตกแต่งนะครับในเรื่องของคอนโซลหรือรูปแบบต่างๆมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวระบบ soundbar ที่ให้เสียงที่มีคุณภาพจาก Harman Kardon นะครับซึ่งอยู่ข้างในตัวรถจะเห็นว่ามีโลโก้ของเขาอยู่ที่ตรงบริเวณลำโพงนะครับในขณะเดียวกันตัวนี้ก็จะมีโหมด Park Pilot Assist นะครับซึ่งเป็นโหมดช่วยจอดนะครับในขณะเดียวกันสามารถจอดแล้วก็บังคับเลี้ยวแล้วก็เร่งความเร็วแล้วก็เบรกแทนตัวคุณได้พูดง่ายๆก็มีในส่วนของเจ้าตัวที่เป็นลักษณะของตัว Assist ในการขับขี่การเบรกการเข้าจอดนั่นเองครับในขณะเดียวกันก็มีในส่วนของตัวธีมบรรยากาศนะครับเรื่องของการตกแต่งแล้วก็ระบบเสียงแล้วก็ระบบไฟในตัวรถก็มีระบบสามารถช่วยจัดการ control ในรูปแบบต่างๆที่คุณต้องการได้ นอกจากนั้นยังมี solution ในการจัดเก็บอุปกรณ์แล้วก็ accessory ต่างๆ มากมาย ระบบ fast charge มีรองรับอยู่แล้ว แล้วก็มีจอขนาดใหญ่อยู่ตรงกลางในการ control และการควบคุมแล้วก็ดูแผนที่นั่นเองครับนอกจากนั้นเนี่ยในเรื่องของความหรูหราและ luxury เนี่ยข้างในตัวรถเดี๋ยวเข้าไปดูกัน ตอนนี้นะครับเราอยู่ข้างในตัวรถของ Volvo CX30 นะครับจะเห็นได้ว่าพวงมาลัยมีการดีไซน์แบบพิเศษนะครับซึ่งมีการหุ้มด้วยตัวผ้าไหมตัดเย็บอย่างเป็นพิเศษนะครับมีดีไซน์ที่ไม่ได้ออกมาเป็น round shape หรือออกมาเป็นลักษณะเหมือนตัว D นะครับแต่ตัวนี้จะเห็นว่าด้านบนจะออกเหลี่ยมๆหน่อยล่างก็เหลี่ยมๆหน่อยส่วนด้านข้างซ้ายข้างขวาจะเป็นโค้งนะครับถ้ามี shape ค่อนข้างพิเศษแล้วก็มีขนาดที่เล็กดูสปอร์ตมากนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันจะมีตัวของเซ็นเซอร์แล้วก็มีตัวระบบ shift ด้านข้างแบบนี้แล้วก็ปรับกลไกต่างๆค่อนข้างแตกต่างกับรถทั่วไปมากนะครับรวมไปถึงจอตรงกลางที่มีขนาด 12.3 นิ้วนะครับตัวนี้สามารถควบคุมและ control ในฟังก์ชันสำคัญๆได้แล้วก็มีการดีไซน์ตัวลวดลายนะครับเข้ากันเป็นธีมอย่างที่บอกไป3ธีมนะครับก็คือ Breeze Indigo แล้วก็มีชื่อหนึ่งซึ่งตัวนี้ที่เราเห็นอยู่ในเนี้ยจะเป็นเบาะของตัว Breeze นะครับจะเห็นว่าตัว Control Air ก็จะเป็นแบบใสแบบสีฟ้าซึ่งอันนี้ก็เปลี่ยนไปตามธีมด้วยเช่นเดียวกันรวมถึงกระจกมองหลังนะครับที่จะเห็นว่ามีกรอบเป็นใสๆเป็น bezel ใสๆแบบนี้นะซึ่งถ้าพอเปลี่ยนธีมก็จะเปลี่ยนไปด้วยและที่สำคัญที่สุดไฮไลท์ตัวนี้เลยอยู่ข้างหน้าอันใหญ่ๆนี่คือ soundbar นะครับ 1,040 วัตต์ตัวนี้จาก Harman Kardon นะครับรวมไปถึงลำโพงที่กระจายอยู่ทั่วตัวรถอีก 9 ตัวนะครับโอ้โหเรียกได้ว่ากระหึ่มแน่นอนนะครับในขณะเดียวกันตัวจอก็อยู่บริเวณนี้ 12.9 นิ้วมีแอร์ 4 ตัวนะครับตรงนี้จะเป็นที่ชาร์จ wireless charger นะครับอยู่ข้างล่างแล้วก็มีที่วางแก้วนะครับมีปุ่ม control ต่างๆตรงด้านบนจะเห็นว่าเป็นกระจกนะครับแต่ไม่ได้เป็น panoramic sunroof นะไม่ได้เปิดปิดได้ขนาดนั้นแต่เป็นลักษณะเหมือนน่าจะเป็นปรับทึบได้ปรับสว่างได้ประมาณนี้คิดว่าอาจจะต้อง control จอกลางในขณะเดียวกันตัวระบบการใช้งานก็เหมือนรถออโต้ทั่วไปส่วนพรมและก็ตัวที่ทำ soft touch ตัวประตูต่างๆอันนี้มีการเรียกว่ารีไซเคิลนะครับมาจากพลาสติกแล้วก็วัสดุเหลือใช้อย่างพรมเนี่ยเขาบอกว่าใช้แอร์ใช้แหที่มันเหลือจากท้องทะเลนะแล้วก็รวมถึงเศษวัสดุต่างๆมากมายเอามารีไซเคิลเพื่อเป็นการรักโลกนั่นเองครับส่วนคอนโซลตรงนี้ก็เช่นเดียวกันก็มีการนำพลาสติกมารีไซเคิลใช้งานเพื่อเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมนั่นฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นคอนเซ็ปต์ที่น่าสนใจนะกับรถหรูสมัยใหม่ตรงนี้ก็จะมีการหุ้มผ้าแล้วก็มีการทำเป็นธีมต่างๆซึ่งเวลาเราซื้อรถเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด3ลักษณะของสีภายในนะครับซึ่งเวลาคุณผู้ชมซื้อแต่ละธีมเนี่ยมันก็จะมีเฉดของส่วนประกอบและรายละเอียดให้ feeling แตกต่างกันก็ถือว่าน่าสนใจมากๆตรงนี้ที่เราสังเกตนะครับตัวจับเนี่ยจะเห็นว่ามันจะเป็นเล็กและบางออกมานะครับดูแปลกๆเหมือนกันนะไม่เคยเจอแบบนี้นะครับส่วนตัวที่เป็นวางแขนก็จะเป็นก้านยืดออกมาเป็นแบบ freeform แบบนี้เลยไม่ได้เป็นยึดมาจากตัวคอนโซลตรงนี้นะครับก็ได้ feeling soft touch ไปอีกแบบหนึ่งตรงพลาสติกตรงนี้ก็จะเห็นว่ามีเนื้อมี detail มี texture นะครับน้องเหมือนเพื่อนคล้ายๆหินบางๆเหมือนกันนะ ก็ดูน่าสนใจดีรถก็นั่งโอโถงสะดวกสบายไม่แคบไม่เล็กนะครับก็ถือว่าน่าสนใจนะครับสำหรับรถคันนี้แต่ก่อนอื่นขอบอกไปก่อนนะครับว่ารถคันนี้ที่เราเห็นนี่เป็นพวงมาลัยซ้ายนะครับซึ่งเป็นรถจากต่างประเทศนำเข้ามาของจริงในไทยจะเป็นพวงมาลัยขวาตามปกติที่เราใช้งานกันแล้วก็ตรงบริเวณคนขับมีระบบ control แบบเป็นไฟฟ้านะครับช่วยให้ง่ายในการขับขี่ช่วยให้ง่ายในการ control แล้วก็ปรับ accessory เรื่องของการนั่งให้ถูกตามสรีระนั่นเองครับใครที่จะซื้อเนี่ยอย่างที่บอกนะครับมีด้วยกันทั้งหมด3รุ่นเริ่มต้นที่ 1.59 ล้านจนถึง 1.89 ล้านบาทก็ไปลองเลือกสู่นะครับโดยรวมๆถือว่าน่าสนใจใช้ได้ ตอนนี้ครับเราอยู่ข้างในห้องโดยสารแถวที่2นะครับของทาง CX30 ซึ่ง จะเห็นได้ว่าพื้นที่ space พอใช้ได้นะครับก็จะมีในส่วนของตัวเบาะนะครับที่เป็นธีมเดียวกันนะครับของทั้ง3ธีมนะครับตัวนี้ก็จะเป็นธีมของ Breeze นะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันตัวด้านล่างนี้ก็เป็นหนังนะครับ PVC นุ่มสบาย แล้วก็มีในส่วนของตัวที่สามารถใช้คาร์ซีทในส่วนของเบาะตัวนี้ได้เบาะสามารถพับได้ไหมไม่ได้อันนี้บอกไว้ก่อนนะแต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของการนั่งนะครับแล้วก็มี legroom พอประมาณนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ขายาวหน่อยคันนี้อาจจะยังไม่ค่อยตอบโจทย์นะเพราะว่าเป็นแนวออก city หน่อยๆคันจะเล็กนิดนึงแต่ที่นั่งก็สะดวกสบายดีสีสันสวยงามเปลี่ยนธีมตามรูปแบบทั้ง3ตัวนะครับในขณะเดียวกันตัวนี้ด้านหลังนะครับก็จะพบว่าจะไม่มีในส่วนของตัวแอร์แต่มีตัวที่ชาร์จเป็น USB Type C นะครับตรงนี้ทั้ง2อันตรงด้านบนเนี่ยจะให้ความรู้สึกดูสวยงามหรูหราโปร่งนะครับเป็นกระจกแต่ว่ายังไม่ทราบสเปคแท้จริงนะว่าจะเป็น panoramic sunroof จะเปิดได้หรือจะเป็นแบบเปิดลดแสงเพิ่มความทึบอันนี้ยังไม่ออกสเปคจริงมาการตัวกระจกนี่ตัวไฟนี่เห็นไหมตัวนี้จะเป็นลักษณะของการกดปุ่มที่ตัวนี้แล้วปิดได้เลยตัวนี้ไม่มีราวจับแล้วนะครับแต่จะเป็นลักษณะเหมือนตัวที่คล้องนะครับที่คล้องที่วางของต่างๆนี่ตัวนี้นะครับไม่มีราวจับในขณะเดียวกันเนี่ยเจ้าตัว Safety Belt ของเขานะครับก็สามารถปรับระดับได้นะครับ Safety Belt ตัวที่นั่งนะครับเป็นแนวสปอร์ตเหมือนรถแข่งเลยสวยงามนะครับแล้วก็มีช่องใส่ตัวสินค้าหรืออุปกรณ์ต่างๆแต่ว่าก็ทำมานุ่มนวลตัดเย็บดีนะข้างในเป็นผ้าข้างหลังเป็นหนังแต่ว่าก็ไม่ได้ใหญ่มากนะขนาดมันจะอยู่ข้างในนะครับ legroom ก็ประมาณนี้ใครขายาวหน่อยก็ลำบากนิดนึง ส่วนด้านบนหัวเหลือเยอะนะนี่168นั่งกันสบายๆแถวกลาง ไม่มีที่วางแขนนะครับเป็นลักษณะเหมือนเป็นหมอนนะที่รองศีรษะยกขึ้นได้ทั้งสองข้างในขณะเดียวกันความโอบกระชับของฟองน้ำเนี่ยถือว่าดีนะครับทำมาได้ค่อนข้างดีแล้วก็มี safety belt ทั้ง3จุดเพราะฉะนั้นคนนั่งตรงกลางก็พอนั่งได้เพลาตรงกลางไม่มีนะผมบอกไว้ก่อนเลยตัวนี้ไม่มีนะครับมีเนินหน่อยเดียวนิดเดียวนะครับนะตัวนี้เป็นที่วางของครับ ก็จะดูงงๆหน่อย ดูยังดูแปลกๆนิดนึง ในขณะเดียวกันเจ้าตัวนี้ถ้าดูจากแถว ที่นั่งนะครับถ้าคนขับนะครับไม่ได้เลื่อนเบาะให้เนี่ยคนนั่งหลังก็จะอึดอัดหน่อยอันนี้อาจจะเหมาะกับการเดินทางที่ไม่ได้เน้นพื้นที่ไกลมากหรือถ้าคนตัวเล็กนั่งด้วยกันโอเคแต่ถ้าเกิดขายาวแล้วตัวสูงทั้งหมดเนี่ยมีเมื่อยแน่นอนนะครับบอกไว้เลยแต่ว่าด้านบนถือว่าโปร่งนะเนี่ย168นั่งยังชิวๆตัวประตูนะครับกระจกนะครับจะเป็นลักษณะที่ไม่กว้างไม่ใหญ่มากนะครับเพราะว่าทรงรถก็จะเป็นออกแนวแฮชแบ็กหน่อยๆตูดจะลู่ๆลงไปเป็นสปอร์ตนะครับไม่ได้ออกมาเป็นแบบนี้ ตัวนี้ เวลาปิดแล้วก็ถือว่าเสียงนะครับดูแน่นดูแข็งแรงดี ตัวเปิดปิดของเขานะฮะจะเป็นลักษณะบานจับก็เป็นดีไซน์แปลกนะ แล้วก็ที่วางแขนนะครับเป็นแบบลอยตัวแบบนี้ก็ดูเท่ไปอีกแบบมีที่วางของนะนี่ที่วางของเล็กๆเผื่อหิ้วนู่นห้อยนั่น ก็ดูรถลักษณะรถครอบครัวนะมีเผื่อไว้ให้ลูกใส่ของน่ารักน่ารักตัวนี้อย่างที่บอกนะครับเป็นพลาสติก ที่มันเป็น PVC ตรงนี้เหมือนจะหุ้มนะครับหนังบางๆตัวนี้ก็หุ้มหนังเป็น soft touch ตรงนี้ทำเป็นสแตนเลสก็ดูหรูหราดีนะ ตรงนี้เป็นที่วางแก้วแต่ที่วางแก้วของเขาเนี่ยจะวางแค่แก้วเลยนะไม่ได้เผื่อใส่ของอย่างอื่นเลยคือใส่แก้วนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้เก็บของตรงนี้เป็นช่องวางมือถือกรณีที่คุณเสียบชาร์จส่วนตัวนี้ เป็นการปลดกระจกนั่นเองครับนี่สองปุ่มนี้ปลดกระจก กดปุ๊บ ขึ้นงัดขึ้นกับงัดลงนะถ้างัดขึ้นจะเห็นว่าเป็นออโต้หมดนะทุกบาน งัดลงน่าเห็นไหม งัดขึ้นกับงัดลง ก็สะดวกนะถือว่าสะดวกดี ปกติมันจะอยู่ตรงที่เท้าแขนตรงนี้ใช่ไหมแต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้อยู่ตรงส่วนของตรงนี้ส่วนรุ่นจริงผมยังไม่ทราบว่ากระจกด้านบนจะแก้ไขอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูสเปคจริงอีกทีหนึ่งตัวลายจะเห็นว่าลายของตัวนี้ Bliss นะครับก็จะเป็นลายที่มีเอกลักษณ์มากนะครับผ้าไม่ได้ทอแบบเรียบๆนะก็สวยงามดีนะครับไม่ได้มีในส่วนของการทับที่นั่งแต่อย่างใดตรงนี้เป็นที่ล็อกคาร์ซีท safety belt นะครับของตัวที่3นะครับจะอยู่ในส่วนตรงนี้ นะครับ1 2 3ก็โดยรวมก็ถือว่าเป็นรถ แนวง่ายๆครับแบบทรงที่เราคุ้นเคยกันในเมืองนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ใช้งานได้สบายๆรถดูใหญ่ดูสูงกว่าที่คิดนะมองจากข้างนอกดูเตี้ยนะแล้วก็ดูกว้างแต่พอเข้าข้างใน ก็โอเคแหละใช้ได้นะครับสำหรับตัวนี้ ตอนนี้นะครับเปิดจากประตูหลังมาจะเห็นนะครับว่าประตูเนี่ยจะเปิดได้แค่ประมาณนี้องศาไม่เยอะมากนะครับกระจกจะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับไม่ได้บานใหญ่โปร่งโล่งสบายเหมือนรถขนาด7ที่นั่งในขณะเดียวกันตรงนี้ใครที่ขายาวหน่อยอ้วนหน่อยเนี่ยบอกให้เลยมีปัญหาแน่นอนเพราะตรงนี้มันแคบ slope ไปตามซุ้มล้อซุ้มล้อเขามีขนาดใหญ่ตัวนี้ใส่ล้อ20มานะครับก็จะเห็นได้ว่าตัวนี้มันจะดูแคบนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นใครเข้าออกประตูหลังเนี่ยก็จะดูแน่นๆหน่อยแต่ถ้าตัวเล็กไม่ค่อยมีปัญหาครับ ตัวนี้ก็จะเห็นว่าที่จงที่จับสวยงามตัวนี้เวลาเปิดเห็นไหมนี่ไอเหล็กตัวนี้มันคือกระดกได้นะนี่ เจ๋งมากเลยนะสวยงามแข็งแรงเป็นโลหะนะครับไม่ได้พลาสติก ตัวที่เป็นที่เปิดเนี่ยจะเห็นว่าเป็นที่เปิดเหมือนรถทั่วไปไม่ได้ทำซ่อนกับ body เหมือนรถสมัยใหม่ที่เป็นรถไฟฟ้านะอันนี้ก็ทำเป็นที่จับทั่วไปมาตรฐานนะครับสวยงามครับตัวกระจกซุ้มคิ้วต่างๆนะครับก็ทำออกมาได้สวยงามตามสไตล์วอลโว่นะครับมีเซ็นเซอร์รอบคันตอนนี้นะครับก็จะเห็นว่าตรงบริเวณกระจกของประตูเนี่ยเขาก็จะมีตัวกระจกข้างซึ่งเจ้าตัวกระจกข้างเนี่ยเขามีระบบป้องกันนะครับที่เวลารถขึ้นมาในมุมอับเนี่ยก็จะมีตัวสัญญาณเตือนนะบริเวณตรงนี้ด้วยนะครับเห็นว่ากระจกเนี่ยเรียบเสมอกับตัว กล่องของเขาเลยไม่ได้บุบเข้าไปนะครับแล้วก็มีไฟนะครับแถบสัญญาณไฟเลี้ยวทั้งตรงหน้ารถแล้วก็ตรงด้านข้างออกมาสวยงามดีนะฮะแต่ detail อาจจะไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายหรูหรานะเพราะเป็นรถที่จัดอยู่ใน compact นะครับก็คือรถใช้งานสะดวกสบายขนาดเล็กนั่นเองครับคราวนี้มาดูบริเวณส่วนด้านท้ายของตัวรถนะครับซึ่งจะเห็นว่าตัวตาไฟตัวนี้ค่อนข้างโดดเด่นมากนะครับตัวนี้จะเห็นว่าเป็น LED นะครับก็เป็นไฟที่มีรูปร่างมี pattern ออกมาสวยงามเป็นเอกลักษณ์นะครับกระจกด้านหลังจะมีขนาดแบบแนวสปอร์ตนะครับแฮชแบ็กด้านหลังจะเป็น slope ลงมาแบบนี้แล้วมี skirt หลังนะครับสวยงามในขณะเดียวกันก็จะมีตัวที่ปัดน้ำฝนมาให้นะครับจะเห็นว่าตรงกระจกด้านหลังเนี่ยด้วยความเป็นสปอร์ตนะมันก็อาจจะไม่ได้เน้นกว้างใหญ่เหมือนรถ Family ทั่วไปมีโลโก้ของ Volvo อยู่บริเวณนี้และมีเซ็นเซอร์นะครับสำหรับการแตะเพื่อสัมผัสช่วยใช้ในการเปิดอะไรอย่างนี้เป็นต้นเห็นไหมแตะไปที่ตรงปุ่มสี่เหลี่ยมเหนือโลโก้ ประตูฝาหลังก็จะเป็นระบบไฟฟ้าเปิดขึ้นมานุ่มนวลแบบนี้นะครับแล้วก็มีในส่วนของปุ่มปิดนะฮะตัวฝากระโปรงหลังอยู่บริเวณนี้มีตัวปิดนะครับบังสัมภาระหรือตัว blind มาให้เรามีเรื่องของป้าย panel ในการบอกอธิบายคุณสมบัติในการใช้งานซึ่งจะเห็นว่าเบาะเขาดีไซน์ให้พับได้หลากหลายรูปแบบในส่วนของคอนโซลที่ใส่ของจะลึกลงไปนะครับไม่ได้ราบเสมอกับตัวขอบรถซึ่งก็จะเห็นว่าลงไปข้างในลึก ยกขึ้นมาก็จะเห็นว่ามีชุดซ่อมนะครับยางอะไหล่ไม่ได้มียางอะไหล่มาให้นะน่าจะอยู่ใต้รถหรือเปล่าแต่ว่าตัวนี้เป็นลักษณะเหมือนซองนะครับของชุดซ่อม ตัวนี้ก็จะมีฝาปิดมาให้นะครับแล้วก็จะเห็นว่าพื้นที่การเก็บสัมภาระกว้างใหญ่ใช้ได้นะมีตัวล็อกตะขออุปกรณ์ต่างๆนะครับแล้วก็มีสำหรับอุปกรณ์สำหรับ seat belt สำหรับเด็กนะสำหรับตัว car seat สำหรับเด็กได้อยู่ข้างในก็เห็นว่าเข้าไปได้ค่อนข้างลึกมีไฟส่องสว่างข้างในตัวท้ายรถให้เรียบร้อยเลยนะบุผ้ามาอย่างดีแข็งแรงแต่ว่ามันจะเป็นลักษณะบุ๋มลงไปนะครับไม่ได้เป็นลักษณะเสมอราบกับตัวขอบตัวนี้นะครับตรงส่วนของกันชนด้านหลังเนี่ยก็จะพบว่าจะมีเซ็นเซอร์แปะอยู่ทั้งด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะครับครบถ้วนเลยก็เรียกว่าเซ็นเซอร์รอบคันตัวนี้ก็สามารถใช้งานบริการของกล้อง360ได้เช่นเดียวกันนะครับ กดเข้าไปก็เห็นว่านุ่มนวลแล้วก็ใช้งานอย่างง่ายพร้อมระบบ safety ป้องกันการหนีบหรือการทับนั่นเองครับจะเห็นว่าในส่วนของตัวนี้มีสกรีนโลโก้ EX30 นะครับเป็นชื่อซีรีส์ของเขาสวยงามนะครับข้างล่างเป็นคาร์บอน สีดำพร้อมป้ายทะเบียนนะครับเซ็นเซอร์อยู่ด้านล่างครบเลยก็เรียกว่าออกมาทรงเรียกว่าสปอร์ตนะครับไม่ได้ดูมาอ้วนหรือเทอะทะแต่อย่างใดความสูงไม่สูงนะฮะเพราะว่าเป็นไซส์เล็กแต่ว่าสเปคและความแรงเนี่ยเรียกว่าจัดเต็มเหมือนรถคันใหญ่แต่มาอยู่ในแพ็กเกจคันเล็กนั่นเองนี่เป็นคอนเซ็ปต์ของเขาว่ารถรุ่นนี้ความโดดเด่นคือมอเตอร์แบบที่เป็นแรงคู่โอ้โหเรียกว่าแรงมากๆแรงมาเยอะจริงๆแต่ก่อนอื่นมาดูบริเวณซุ้มล้อก่อนจะเห็นว่าซุ้มล้อของเขาตัวนี้จะมี2ขนาดนะเวลาตอนที่ไปสั่งจริงๆเนี่ยจะขึ้นอยู่กับว่ารุ่นรถเราเลือกรุ่นไหนแต่สำหรับตัวนี้ที่ให้มาเนี่ย245 40 R20 นะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่ารุ่นที่ขายจริงในไทยจะใช้ตัวนี้หรือเปล่าแต่ว่าตัวนี้ใช้เป็น Goodyear นะครับใช้เป็น Goodyear ซึ่งแม็กของเขาก็สวยงามนะครับเป็น two-tone ปัดด้านแล้วเป็นล้อแบบทึบไม่มีซี่นะนี่มีซี่อยู่หน่อยเดียวตรงนี้แล้วก็เป็นไฟเบอร์ผสมกับเหล็กนะครับเจีย two-tone สวยงามนะดูนวัตกรรมดี นะครับโดยรวมๆก็ใช้ได้ยางแม้จะมีความบางนะครับแคบหน่อยนะครับ40นะฮะแล้วก็มีความอ้วนในระดับหนึ่งก็ถือว่าโดยรวมยางกว้างแล้วก็แคบ นะครับทำให้รู้สึกดูดีส่วนล้อเป็น20นิ้วมาดูในส่วนของตัวรถนะครับจะเห็นว่าที่จับของเขามีการดีไซน์ไม่เหมือนคันอื่นนะเป็นที่จับเล็กๆเงินๆแบบนี้พร้อม soft touch ตรงนี้นะครับเป็นที่วางแขนตัวประตูมีการดีไซน์มีเอกลักษณ์ครับแล้วตัวนี้มีลายแบบเป็นกระๆหน่อยๆนะคล้ายๆลายหินอ่อนสวยดีแล้วก็มีลำโพงกระจายอยู่รอบตัวรถซึ่งอย่างที่บอกนะครับตัว soundbar หรือตัวให้ควบคุมคุณภาพเสียงเป็นแบบ Harman Kardon นะครับคุณภาพเสียงค่อนข้างดีในขณะเดียวกันตัวนี้จะเป็นเบ้าชาร์จของตัวระบบไฟฟ้านะครับก็คุณผู้ชมก็สามารถเปิดออกมาได้ ก็จะเห็นว่ามีระบบ LED นะครับส่องสว่างเผื่อเวลามองไม่เห็นตอนกลางคืนนะมีระบบจ่ายไฟระบบรับไฟสวยงามครับใช้งานครบถ้วนก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเปิดตัวเจ้าตัว Volvo CX30 นะครับต้องขอบอกไปก่อนนะครับว่านี่ยังเป็นสเปคหรือเป็นตัวรถต้นแบบที่เอามาโชว์นะครับยังไม่ใช่ตัวที่ขายจริงในประเทศนะครับเห็นจากพวงมาลัยก็รู้แล้วนะว่ามันอยู่คนละฝั่งนะครับและยังมีสเปคบางอย่างที่อาจจะยังไม่ตรงกับในโพยที่เราได้มานะครับแต่เดี๋ยวเอาไว้ออกตัวจริงรายละเอียดจริงๆมาหรือถ้ามีโอกาสได้ไป test drive เนี่ยก็น่าจะมาเจาะให้ดูว่าตัวรุ่นที่ขายจริงๆในประเทศไทยจะเป็นอย่างไรเพราะเขามีกำหนดการเปิดจองเร็วๆนี้แล้วนะครับแต่ว่าตัวรถจะส่งมอบได้ในไตรมาสที่ 1 ของปีหน้า 2567 นั่นเองครับในขณะเดียวกันวันนี้ Volvo ก็บอกแล้วนะครับว่าไม่ได้มีแต่รถหรูและแพงอย่างเดียวนะครับเขาเอาเทคโนโลยีรถคันแพงๆมาอัดใส่ในราคาที่เราเอื้อมถึงได้เพียงแค่ 1,600,000 ขึ้นไปไม่ถึง 2 ล้าน คุณก็สามารถเป็นเจ้าของ CX30 ได้แล้ว ใครที่สนใจสำหรับเจ้าตัวรุ่นนี้นะครับของ Volvo CX30 สามารถติดต่อได้ที่โชว์รูม Volvo ใกล้บ้านคุณได้แล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมวชาติศรีนะครับแล้วก็รายการ HYPER PIXEL ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาพาไปดูสินค้าที่น่าสนใจอะไรรถรุ่นไหนต่างๆเนี่ยอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ที่จะไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพวกเรานะครับเอาไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย HYPER PIXEL.